ก็เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำข้อควรระวังของการใช้ เกียร์แต่งแบบนี้นะครับใน Civic Fc/Fk รวมถึง อาจจะเกียร์ออโต้รุ่นอื่นๆด้วย ก็คืออาการ รถไม่ยอมปิด ไม่ยอม turn off ครับก็คือ มันจะวนระหว่าง on กับ accessory mode ก็คือโหมดวิทยุครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ อันนี้ on แล้วก็กดปุ่ม รถจะมีอาการอย่างนี้ ก็คือจะไม่ยอม off สาเหตุนะครับ สาเหตุคือ ไอ้เจ้าเกียร์ตัวนี้มันจะถูกยึดด้วยตัวน็อต แบบนี้6ตัว1 2 3 4 5 6 8ตัวสิ มี1 2 3 4 5 6 7 8ตรงนี้ ก็คือไอ้น็อตตัวนี้มันหลวม แล้วตัวเกียร์เนี่ย มันทรุดลงไป ทำให้มันไปกดปุ่มปลดล็อกเกียร์ที่อยู่ด้านในเนี้ย เมื่อเราจอดและปุ่มนี้มันกดอยู่ รถมันจะเข้าใจว่าเรายังไม่ได้เข้าเกียร์ P รถมันจะไม่ยอมปิดตัวเอง นะครับ วิธีแก้ก็คือ ดึงขึ้นมาสักนิดนึง แล้วก็ลองกดปิดดู มันก็จะปิดได้ปกติ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ล็อกดึงขึ้นมาแล้วก็ล็อกสมัย วิธีดูก็คือ ลองแตะๆดูเนี่ยจะต้องมี clearance มีช่องว่าง ถ้ากดดูแล้วมัน ไม่มีช่องว่างเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะทรุดไปโดน ตัวคันปลดล็อกเกียร์แล้วครับ ประมาณนี้สำหรับ เรื่องของข้อควรระวังครับ